กาลครั้งหนึ่งในอดีต ชายในตาสีแดงหรือชื่อจริงๆของเขาก็คือ Silco ก็เคยทะเลาะกับเพื่อนรักของเขา และมันก็คือเรื่องของอุดมการณ์จนพวกเขาแทบจะฆ่ากันตายกลางแม่น้ำ เลือดจากดวงตาของ Silco ไหลผสมผสานกับความเน่าเฟะสกปรกของแม่น้ำแห่งนี้ เขากำลังจะตายด้วยเงื้อมือของ Vander เพื่อนรักของเขานั่นเอง เพื่อนผู้แสวงหาความเท่าเทียมกันในสังคม แต่ถ้าว่าพวกเขาหามันเท่าไหร่ พวกเขาก็ไม่พบมันเสียที Arcane League of Legends คอยนั่งยาวเด้อ ใน Arcane League of Legends ตอนที่ 3 ที่ร้านของเบนโซ vi เธอกำลังมือสั่น เธอกำลังรอผู้คุ้มกฎมาจับเธอ แต่ถ้าว่าเมื่อประตูเปิด คนที่เข้ามากลับเป็น Vander และเบนโซ Vander ไม่พูดอะไรมาก เขาได้บอกกับ vi ว่าเธอเป็นคนจิตใจดี ฉันภูมิใจในตัวเธอมากๆ ดูแลครอบครัวพวกเราด้วยนะ ว่าแล้ว Vander ก็โยน vi เข้าไปในห้อง แล้วก็ล็อกประตูขังเอาไว้ ไม่นานเกรสัน มาคัตและเหล่าผู้คุ้มกฎก็มาที่นี่ เกรสันเธอบอกว่าส่งตัวพวกนั้นมา ส่วนมาคัตก็จะเข้าไปจับ vi ที่ขังอยู่ในห้อง แต่ Vander เขากลับห้ามมาคัตเอาไว้แล้วก็บอกว่า ให้เวลานักโทษหน่อยสิ เกรสันถึงกับตกใจ Vander ได้ส่งสารให้กับเกรสันให้มาจับคนร้ายก็จริง ซึ่งตอนแรกเกสันนึกว่าเป็นใครสักคนในเมืองใต้ดิน แต่จริงๆแล้ว Vander เขาจะรับผิดชอบ เป็นคนร้ายเสียเอง เกรสันเขาไม่อยากจะจับตัว Vander เพราะจะทำให้สมดุลของเมืองใต้ดินเสีย เมืองใต้ดินจะเละเทะไม่เป็นท่า ถ้าไม่มี Vander คอยควบคุม แต่ Vander เขาก็บอกว่ายังมีเบนโซ เบนโซจะคอยดูแลเมืองใต้ดินแห่งนี้แทนเขาต่อไป เกรสันได้ย้ำกับ Vander อีกครั้งว่าแน่ใจนะ ถ้านายถูกจับ นายจะถูกขังไปอีกนานกว่าจะได้กลับมาที่นี่ Vander ก็ได้ยืนยันคำเดิม เขาจะเป็นผู้รับผิด ส่วนด้านใน vi เธอก็ทุบประตูโวยวายร้องไห้ ขอร้องให้ Vander อย่าทำแบบนี้ Vander ถูกจับใส่กุญแจมือแล้วก็พาตัวออกไปข้างนอก ทันใดนั้นเอง vi เธอก็ได้เห็นเลือดสาดกระเซ็นมาที่กระจก พร้อมกับเสียงกรีดร้อง เกรสันได้นอนตายจมกองเลือดไปแล้ว ที่ด้านนอกนั่นมีตัวอะไรก็ไม่รู้เล่นงานพวกเขาอยู่ และแล้วชายในตาสีแดงที่ชื่อว่า Silco ก็เดินออกมาจากสายหมอก เบนโซเดินเข้าไปพร้อมกับจะจัดการกับ Silco แต่ทว่าเจ้าสัตว์ร้ายก็พุ่งมาโฉบตัวของเบนโซ แล้วก็ฆ่าเขาตายอย่างสยดสยอง Vander ถึงกับเขาทรุด ส่วนมาคัตก็ได้เข้าไปคุยกับ Silco ว่า พวกเราไม่ได้ตกลงกันแบบนี้ Silco เดินเข้ามาพร้อมกับโยนถุงเงินให้กับมาคัตแล้วก็พูดว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วมาคัต หลังจากนั้น Silco ก็ได้สั่งเจ้าสัตว์ร้ายซึ่งจริงๆแล้วนั่นก็คือเด็กกาดที่กินสสารสีม่วงเข้าไปให้จัดการกับ Vander ต่อจากนั้นเด็กกาดก็ได้จิกหัว Vander แล้วก็ลากตัวเขาออกไป ส่วนมาคัสก็เขวี้ยงเงินทิ้งลงพื้นเขาเสียใจเขาไม่น่าเชื่อคำโกหกของ Silco เลย ทางด้าน Jayce กับ Viktor พวกเขาก็สามารถคิดค้นวิธีการใช้เวทมนต์จากคริสตัลได้แล้วโดยพวกเขาคิดว่าจะต้องทำให้คริสตัลสั่นไหวแล้วใส่พลังเข้าไปเมื่อนั้นคริสตัลจะเสถียรแต่ Jayce ก็โวยวายขึ้นมาว่าต้องมีอุปกรณ์ทดลองของเขาซึ่งตอนนี้โดนยึดเอาไปหมดแล้วแต่ทว่า Viktor เขากลับบอกว่าเขารู้ว่าอุปกรณ์ทดลองของ Jayce อยู่ที่ไหนมันอยู่ในห้องทำงานของศาสตราจารย์ไฮเมอร์นิงเกอร์ และ Viktor ก็มีกุญแจที่สามารถเปิดเข้าไปในห้องนั้นได้ด้วย Viktor เขาพร้อมที่จะเสี่ยงทฤษฎีเฮกซ์เทคของ Jayce จะต้องสำเร็จและเขาจะไม่ยอมเป็นผู้ช่วยของไฮเมอร์นิงเกอร์ตลอดไปอย่างแน่นอน เขาจะต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่บ้าง ทุกอย่างเดิมพันด้วยการทดลองในครั้งนี้ เอ็กโก้ได้เปิดประตูมาช่วย vi เขาร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากเขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเขาเห็นเบนโซโดนกระชากร่างจนขาดเป็นเสี่ยงๆและเขาก็รู้ด้วยว่าพวกนั้นพาตัว Vander ไปที่ไหน Vander ถูกพาตัวมาที่โกดังร้างของ Silco พวกสมุนของ Silco กำลังเตรียมอาวุธและสสารสีม่วงเป็นจำนวนมากอยู่เพื่อต่อกรกับพวกคนชั้นบนพวก Piltover Silco เขารู้ว่าเขาไม่มีทางชนะพวก Piltover ได้แต่เขาขอแค่ไอ้พวกคนชั้นบนมันกลัวก็พอ กลัวจนไม่กล้ามายุ่งกับคนด้านล่าง เมื่อในอดีต Silco เขาไว้ใจ Vander แต่ Vander ก็ทรยศเขาซึ่งมันเป็นสิ่งที่ Vander เขาไม่เคยให้อภัยตัวเองเลยเขาเสียใจกับเรื่องนั้นมาก Silco เปรียบเสมือนกับพี่น้องของเขา Silco ถึงแม้ว่าเขาจะเกลียด Vander แต่เขาก็เคารพ Vander เสมอจนกระทั่ง Vander ไปทำตัวเป็นสุนัขรับใช้พวก Piltover Silco เขารับไม่ได้เมื่อเห็น Vander กลายไปเป็นคนอ่อนแอ Vander เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่มีทางเลือกเขาต้องทำแบบนั้นเพื่อความอยู่รอดของเดอะเลน ว่าแล้ว Silco เขาก็เอาสสารสีม่วงให้ Vander ดู Silco เขาบอกว่าตอนนี้ Vander มีทางเลือกแล้วเขาจะให้ Vander ได้ดูสัตว์ร้ายในตัวเองว่าตอนนี้มันยังคงอยู่ในตัวของ Vander ทางด้าน Jayce แล้วก็ Viktor พวกเขาก็แอบมาที่ห้องของศาสตราจารย์ไฮเมอร์ดิงเกอร์เพื่อจะเข้าไปทำการทดลองแต่เผอิญสมาชิกสภาเมดาด้ากลับมาที่นี่ Jayce ได้ขอร้องสมาชิกสภาเมดาด้าว่าการทดลองของเขาจะสำเร็จอย่างแน่นอนและการทดลองครั้งนี้จะช่วยปฏิวัติความก้าวหน้าของมหานคร Piltover ขึ้นไปอีกระดับ ความก้าวหน้าความเท่าเทียมได้โปรดให้โอกาสพวกเขา สมาชิกสภาเมดาด้าใจอ่อนยอมตกลงแต่ถ้าไม่สำเร็จพวกของ Jayce จะต้องโดนเนรเทศออกไปอย่างแน่นอน ทางด้านของ vi ไมโล แล้วก็แคลกเกอร์พวกเขาจะไปช่วย Vander ที่เปรียบเสมือนดังพ่อแท้ๆของพวกเขา vi เธอได้ห้ามพาวเดอร์เอาไว้ไม่ให้ไปช่วย Vander กับพวกของเธอ งานนี้มันอันตรายมาก vi เธอรักพาวเดอร์เธอเลยอยากให้พาวเดอร์อยู่ที่นี่มันจะปลอดภัยกว่า แต่พาวเดอร์เธอก็ไม่เข้าใจ vi เธออยากจะไปช่วย Vander ด้วยแต่ vi ก็บอกพาวเดอร์ว่าพาวเดอร์ยังไม่พร้อมในตอนนี้สุดท้ายพาวเดอร์ก็ต้องอยู่ห้องตามลำพังเพียงคนเดียว ทางด้าน Jayce แล้วก็ Viktor พวกเขาก็เริ่มทำการทดลองเอาคริสตัลใส่เข้าไปในเครื่องทดลองของ Jayce แต่ทว่าพลังของคริสตัลมันเยอะมากๆจน Jayce กลัวว่ามันจะเกิดอันตรายขึ้นแต่ Viktor ก็บอกว่ามันต้องเป็นแบบนี้แหละปล่อยให้คริสตัลมันสั่นพ้องไปเรื่อยๆแล้วมันจะเสถียรไปเอง ทว่าแสงจากการทดลองมันทำให้ผู้คุมกฎเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นที่ห้องของศาสตราจารย์ไฮเมอร์ดิงเกอร์ ส่วนทางด้านพาวเดอร์เธอก็เครียดแล้วก็เสียใจร้องไห้อย่างกับคนบ้าเธอคิดว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับพวกของ vi จนกระทั่งเธอได้ทุ่มกระเป๋าของเธอลง เธอจำได้แล้วว่าคริสตัลมันมีอานุภาพขนาดไหนเธอได้คิดหนทางช่วย vi และ Vander ได้แล้ว พวกของ vi ปีนขึ้นมาบนหลังคาโกดังของ Silco แล้วก็แอบเข้ามาในโกดังแห่งนี้อย่างง่ายดายเพื่อจะช่วย Vander ออกไป แต่แท้จริงแล้วมันเป็นแผนการของ Silco ที่ล่อพวกของ vi มาจัดการที่นี่ให้หมด vi เธอได้สวมกำปั้นเหล็กของ Vander แล้วก็เดินตะลุยต่อสู้กับพวกของ Silco ทีละคนทีละคนอย่างกล้าหาญไม่ว่าใครหน้าไหน vi เธอก็ไม่ยอมปล่อยให้ไปทำร้ายครอบครัวของเธอ ไมโลรีบสะเดาะกุญแจช่วย Vander ออกมาส่วนแครกเกอร์ก็ได้ใช้ท่อนเหล็กพยายามพังกำแพงหนีออกไป ส่วนพาวเดอร์เธอก็ได้มาที่นี่เพื่อช่วย vi ด้วยเช่นกันเธอได้ปีนกำแพงขึ้นมาด้วยความกลัวแต่เธอต้องไปช่วย vi ให้ได้ Silco ได้ยื่นสสารสีม่วงให้กับเด็กการ์ดถึงเวลาแล้วที่จะปลดปล่อยสัตว์ร้ายออกมาจากตัวเอง เด็กการ์ดเมื่อดื่มสสารสีม่วงเข้าไปร่างกายของเขาก็เปลี่ยนสภาพใหญ่โตแล้วก็มีพละกำลังมหาศาลสสารสีม่วงได้ไหลเวียนอยู่ในตัวของเขา วายเธอรีบรวบรวมความกล้ากระโดดลอยตัวขึ้นไปบนอากาศกะจะทุบเด็กกาดในร่างของสัตว์ร้ายให้ตาย แต่ทว่ามันก็ไม่เป็นเช่นนั้นเด็กกาดคว้าคอวายจนอยู่หมัดเธอไม่สามารถที่จะต้านทานพลังของเด็กกาดได้เลย Vander ได้ตะโกนบอก Silco บอกว่าให้ปล่อยวายไปถ้าอยากจะฆ่าก็ให้มาฆ่าเขา เด็กกาดได้ทุ่มวายลงพื้นอย่างรุนแรงวายเธอเจ็บหนักลุกขึ้นมาไม่ไหว พาวเดอร์เธอก็เห็นเหตุการณ์ด้วยเช่นกันเธอพยายามรีบประกอบระเบิดเพื่อจะช่วยวายด้วยความลุกลี้ลุกลน วายกระเสือกกระสนคลานเข้ามาในห้องขังของ Vander แล้วก็รีบปิดประตูเหล็กล็อกเอาไว้เด็กกาดก็พยายามทุบประตูพังเข้ามาเพื่อจะฆ่าวาย ส่วนทางด้าน Jayce และ Viktor ในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำให้คริสตัลเสถียรได้แล้ว มันปลดปล่อยพลังงานออกมามหาศาลแต่ทว่าตอนนี้ศาสตราจารย์ไฮเมนิงเกอร์และเหล่าผู้คุ้มกฎได้บุกมาที่นี่พวกเขาพยายามพังประตูเข้ามาเพื่อจับ Jayce ไม่เหลือเวลาแล้วเหลือขั้นตอนสุดท้ายเขาต้องใช้อักขระร่ายเวททำเหมือนนักเวทร่ายคาถา Jayce เขานึกถึงอดีตเขาจำได้ว่านักเวทคนนั้นร่ายเวทด้วยอักขระอะไร ศาสตราจารย์ไฮเมนิเกอร์และเหล่าผู้คุ้มกฎก็ได้พังประตูเข้ามาแต่ภาพเบื้องหน้าของพวกเขานั้นเป็น Jayce และ Viktor แหวกว่ายในอากาศ คริสตัลเปล่งประกายแสงพวกเขาหัวเราะดีใจในที่สุด Jayce ก็สามารถใช้วิทยาศาสตร์ควบคุมและใช้งานเวทมนต์ได้สำเร็จจนได้ ในที่สุดพาวเดอร์เธอก็ประกอบระเบิดลิงได้สำเร็จแต่พาวเดอร์หารู้ไม่เลยว่าในห้องขังแครกเกอร์ก็สามารถทลายกำแพงเพื่อหลบหนีได้สำเร็จเช่นกัน ไมโลปลดล็อกกุญแจล็อกของ Vander ทุกคนในห้องขังกำลังจะหลบหนีออกไป ระเบิดลิงงองแงงของพาวเดอร์เดินเข้ามาช้าๆหาเด็กการ์ดที่ตอนนี้กำลังพยายามพังเข้าไปในห้องขังเพื่อฆ่าพวกของวาย ทว่าครั้งนี้ระเบิดของพาวเดอร์กลับไม่งองแงงเหมือนเก่ามันกลายเป็นระเบิดมหาปลัย ด้วยพลังที่ได้จากคริสตัลแรงระเบิดมหาศาลได้เกิดขึ้นทันที พาวเดอร์โดนแรงระเบิดตกลงมาจากโกดัง เด็กกาดก็โดนระเบิดเข้าอย่างจังเช่นเดียวกันด้วย ส่วนในห้องขังก็หนักเลย เมื่อแรงระเบิดปะทุทำลายประตูเหล็กแล้วก็เข้ามาโดนวายแล้วก็ Vander แคลกเกอร์โดนแรงระเบิดอัดจนติดผนัง ไมโลโดนท่อนเหล็กพุ่งทะลุร่าง ก่อนที่เพดานด้านบนจะถล่มลงมาทับพวกเขาจนตายอย่างอเนจอนาถ Silco ก็เกือบตายด้วยแรงระเบิด แต่ลูกน้องของเขาก็กระโดดมาผลัก Silco ให้พ้นจากแรงระเบิดได้อย่างหวุดหวิด และแรงระเบิดที่รุนแรงขนาดนี้ มันก็ทำให้มาคัสที่อยู่ด้านนอกมองเห็นอย่างชัดเจน Vander ฟื้นขึ้นมาด้วยความเสียใจ เขาได้เห็นไมโลแคลกเกอร์ตายไปแล้ว ส่วนวายก็โดนผนังทับอยู่ Silco ได้สั่งเด็กการและลูกน้องที่รอดชีวิตจากแรงระเบิด เข้าไปฆ่า Vander ต่อ Vander ที่อยู่ในอารมณ์โกรธแค้น ก็ได้ใช้เศษเหล็กแถวนั้นมาทำเป็นสนับมือ เขาเดินอัดลูกน้องของ Silco ทีละคนจนกระทั่งเขาได้ปะทะกับเด็กกาด หมาล่าเนื้อแห่งเมืองใต้ดิน มันไม่ใช่ฉายาที่ถูกตั้งขึ้นมาเล่นๆ หมัดของ Vander อัดเข้าที่ร่างของเด็กกาด แต่สสารสีม่วงมันทำให้เด็กกาดแกร่งกว่าคนธรรมดามากนัก เด็กกาดทุบเข้าที่ไหล่ต่อด้วยเอาหัวโขกเข้าที่หน้าของ Vander เข้าอย่างจัง ก่อนที่จะทุ่ม Vander ลงที่พื้น Vander กระอักเลือด แต่เขาก็กัดฟันลุกขึ้นมาชะตาชีวิตของวายอยู่ในมือของเขาในตอนนี้ แต่ทว่ามีดเล่มหนึ่งก็พุ่งเข้ามาปักที่หลังของ Vander และนั่นก็คือมีดของ Silco นั่นเอง Vander ได้คว้าคอของ Silco และ Silco ก็คิดถึงอดีต เขารอดชีวิตจาก Vander ด้วยการที่เขาดึงมีดพกของ Vander ออกจากเอว แล้วก็ใช้มันฟันเข้าที่แขนของ Vander และเขาก็เลยหนีมาได้ แต่ครั้งนี้ Silco ได้ใช้มีดเล่มเดียวกันอีกครั้ง แทงเข้าที่ร่างของ Vander สองเพื่อนรักร่วมอุดมการณ์วันนี้ต้องมีคนจากไป ต่อจากนั้น Vander ก็ได้ร่วงตกลงมายังด้านล่าง Silco ได้สั่งเด็กกาดให้ไปฆ่าวายต่อ แต่ Vander เขายังอึดเขายังไม่ตายและเขาก็ได้ยินเช่นนั้นเช่นเดียวกัน ถ้าเขาไม่ทำอะไรลงไปวายต้องตายแน่ๆ Vander ได้ดื่มสสารสีม่วง และเขาก็ได้กลายไปเป็นสัตว์ร้าย Vander ได้กระโดดขึ้นมาแล้วใช้มือบดขยี้หัวของเด็กกาดจนแตกตาย Vander เริ่มคุมสติไม่อยู่ แต่อย่างน้อยเขายังพอจำได้ว่าเขาจะต้องฆ่า Silco ให้ได้ ทันใดนั้นโกดังแห่งนี้ก็กำลังจะถล่มลงมา Vander ได้เลือกเข้าไปช่วยวายแทนที่เขาจะไปฆ่า Silco ร่างของ Vander ที่โอบอุ้มปกป้องวายได้โดนแรงระเบิด แล้วก็ร่วงหล่นลงมานอกโกดัง ในวาระสุดท้ายก่อนที่ Vander จะตายเขาได้ฝากฝังให้ vi ดูแลพาวเดอร์ด้วย Vander ได้ตายจาก vi ไปเสียแล้ว ผู้ที่เปรียบเสมือนดังพ่อแท้ๆของ vi หลังจากนั้นพาวเดอร์ก็ได้เดินเข้ามาบอกว่าระเบิดลิงของเธอทำสำเร็จแล้วพาวเดอร์เธอดีใจมากๆที่สามารถช่วยชีวิตของ vi ได้สำเร็จแต่เธอหารู้ไม่เลยว่าเธอนี่แหละก็คือสาเหตุที่ทำให้ทุกคนต้องตายอยู่ที่นี่ vi ได้ต่อยเข้าที่หน้าของพาวเดอร์เข้าอย่างจังก่อนที่พาวเดอร์จะพูดว่าฉันแค่อยากจะช่วย vi เธอได้พูดตอกย้ำพาวเดอร์อีกว่าเธอนี่แหละเป็นตัวซวยเหมือนที่ไมโลบอกเลย หลังจากนั้น vi เธอก็หันหลังแล้วก็เดินจากไปจากพาวเดอร์ส่วนพาวเดอร์ก็ได้แต่ตะโกนบอกว่า vi ไวโอเลตฉันต้องการเธอได้โปรดอย่าไป Silco ได้ถือมีดเดินเข้ามากะจะฆ่า Vander ต่อ vi ที่นั่งบาดเจ็บอยู่ก็เห็นเธอกำลังจะวิ่งไปช่วยพาวเดอร์แต่ทว่าทันใดนั้นมาคัสก็โผล่ออกมาเอาผ้าโปะยาสลบเข้าที่จมูกของ vi มาคัสได้พูดกับ vi ว่าถ้าเธอออกไปตอนนี้เขาต้องฆ่าเธอตายแน่ๆ มาคัสได้พา vi หายไปในเงามืด Silco ได้พบกับพาวเดอร์ก่อนที่จะถามว่าสวัสดีสาวน้อยพี่สาวของเธอหายไปไหน พาวเดอร์กระโดดเข้าโจมตี Silco จนล้มลง ก่อนที่จะบอกว่าเธอหนีไปแล้วเธอไม่ใช่พี่สาวของฉันอีกต่อไป Silco ได้มองไปที่ศพของ Vander เขาคิดว่าพาวเดอร์และเขาชะตาชีวิตก็ไม่ต่างกันโดนคนที่รักโดนคนที่ศรัทธาหักหลัง Silco ได้ยกมือของเขาขึ้นแล้วก็กอดพาวเดอร์พร้อมกับพูดว่าไม่เป็นไรเราจะทำให้พวกเขาได้เห็น สายใยของความเป็นพี่น้องของ vi และพาวเดอร์ได้ขาดสะบั้นลงชะตากรรมของพวกเธอนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปก็จบแล้วครับ อ๋อก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Arcane League of Legends ตอนที่ 3 โอ้โห สำหรับตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 นี่ถือเป็นปฐมบทนะครับหรือว่า act ที่ 1 นั่นเองจะพูดถึงเรื่องราวของ vi แล้วก็ Powder ในตอนชีวิตที่เป็นเด็กนะครับใน act ที่ 2 นี่จะเป็นตอนที่พวกเธอโตขึ้นมาแล้วครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้นก็รอดูใน act ที่ 2 ครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน